ไปดูเรื่องที่เกิดขึ้นในแวดวงสงฆ์กันหน่อยนะคะ แต่ก็ดูแบบไม่น่าจะมาบรรจบกันได้นะ เรื่องของพระ เรื่องของการเข้าค่ายเข้าแคมป์ปฏิบัติธรรม แล้วก็เรื่องของการลงทุนคุณผู้ชม
อืม
ล่าสุดเนี่ยมีการหลอกให้ลงทุนทั้งเรื่องของ Forex แล้วก็วงแชร์ที่เขาเรียกกันว่าแชร์แครอทนะคะโอ้ตอนนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
เพราะว่ามีพระที่ตกเป็นเหยื่อทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจเนี่ยเพียบเลยมูลค่าการลงทุนเยอะมากนะคะ ล่าสุดค่ะ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น เขาได้มีการตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบเรื่องนี้ หลังจากมีภาพปรากฏนะคะคุณผู้ชม เป็นภาพนะคะที่พระในวิทยาลัยเนี่ยมีการไปบรรยายธรรมนะคะไปร่วมโครงการปฏิบัติธรรมที่รีสอร์ทแล้วก็มีการเชิญชวนให้ลงทุน Forex กันด้วยนะคะเอ๊ะธรรมะกับ Forex มันมาเจอกันได้ยังไง ไปดูภาพนี้กันนะเขาบอกว่าเป็นภาพที่รีสอร์ทในเขตเทศบาลเมืองศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ในโครงการปฏิบัติธรรม เสริมบุญเพิ่มทุนชีวิตนะคะ ระบุปี 2565 ก็มีภาพของพระสงฆ์แล้วก็ญาติโยมเข้าร่วมกันเพียบเลยนะคะ และผู้จัดงานเขามีการเชิญชวนให้ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยร่วมลงทุนเทรดเงินตราต่างประเทศ หรือว่า Forex ค่ะ และในจำนวนนี้นะคะ เห็นว่ามีพระสงฆ์จากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น 2 รูปมาร่วมบรรยายธรรมด้วย ก็เลยมีการตั้งคำถามกลับมาค่ะว่า มีสงฆ์ในวิทยาลัยเนี่ยร่วมลงทุน Forex กับเขาด้วยหรือเปล่า ล่าสุดท่านรองอธิการบดีนะคะมจรวิทยาเขตขอนแก่นค่ะ ท่านพระราชพัฒนวัชรบัณฑิต ท่านบอกว่าจากภาพที่ปรากฏกิจกรรมภายในรีสอร์ทพบว่าพระสงฆ์ในสังกัดได้เดินทางไปรับกิจนิมนต์เป็นการส่วนตัวค่ะ เป็นการไปร่วมบรรยายธรรมเผยแผ่นะคะขออภัยเผยแผ่พระพุทธศาสนา แล้วก็ส่วนที่เห็นพระสงฆ์ไปนั่งในห้องประชุมเยอะๆเนี่ยไปตรวจสอบมาแล้ว บอกว่าเป็นห้องประชุมภายในมหาวิทยาลัย เป็นการสอนพระสงฆ์ตามหลักสูตร การบริหารจัดการคณะสงฆ์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มบุคคล หรือกลุ่มที่ชวนไปลงทุนเทรดหุ้นเทรด Forex แต่อย่างใดค่ะ และทางวิทยาลัยเองก็ไม่ได้มีนโยบายส่งเสริมให้พระหรือญาติธรรมไปร่วมกิจกรรมแบบนี้ด้วยสำหรับพระสงฆ์ที่ปรากฏภาพไปร่วมโครงการปฏิบัติธรรม เสริมบุญเพิ่มทุนชีวิตนะคะ ตอนนี้เห็นว่าติดกิจนิมนต์ไปงานบุญกฐินอยู่ค่ะหลังจากนี้ทางมจรวิทยาเขตขอนแก่น เขาจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเลย เพราะตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยเริ่มได้รับผลกระทบจากข่าวนี้แล้วนะคะ โดยเฉพาะมีการโยงกันว่าพระนี่แหละเอาเงินไปลงทุน Forex นะคะ จากการสอบถามพระสงฆ์ในสังกัดท่านได้ความว่าอย่างไรไปฟังค่ะ
แล้วทั้งในส่วนที่เป็นทั้งพระทั้งโยมทั้งในส่วนที่เป็นคฤหัสถ์นะ ถ้าเขาดำเนินการเรื่องนี้เช่นนี้จริงมันเกี่ยวข้องกับหนึ่งในฐานะอะไร เขาจะอยู่ในฐานะของผู้ที่ เขาเรียกว่าผู้เสียหายหรืออยู่ในฐานะของผู้ที่กลุ่มหลอกลวงกลุ่มหาผลประโยชน์อย่างเงี้ยต้องไปดูว่าเขาอยู่ในกลุ่มฐานะอะไร
เนี่ยค่ะต้องไปแยกอีกนะคะว่า มีพระเข้าร่วมจริงไหมเข้าไปทำอะไรโดนหลอกไปหรือเปล่าหรือว่าตั้งใจจะไปลงทุนกันจริงๆทีนี้ความคืบหน้ากรณีที่มีผู้เสียหายในพื้นที่ภาคอีสานนะคะหลายจังหวัดเลยเอาเงินไปร่วมลงทุนเปิดพอร์ตเทรดหุ้นเทรด Forex นะคะพอร์ตละ 316,000 บาทตอนนี้เริ่มมีการเข้ามาร้องเรียนนะคะทางที่ปรึกษาด้านกฎหมายอย่างต่อเนื่องเลยค่ะเพราะอยากได้เงินกลับคืนมาตั้งแต่ลงทุนไปเหมือนถูกล็อกเลยเงินถอนออกมาไม่ได้เลยนะคะซึ่งจากการไปตรวจสอบพอร์ตการลงทุนของบริษัท WCF ก็พบว่ามีพอร์ตการลงทุนมากกว่า 30,000 พอร์ตลองคูณกันดูค่ะพอร์ตละ 310,000 30,000 กว่าพอร์ตนี่ตอนนี้เขาคำนวณว่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านบาทแล้วนะคะ